Pitchii Delight สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะก็เป็นวันที่เราจะต้องเดินทางไปฟินแลนด์แล้วค่ะ ก็ออกเดินทางจากโรงแรมที่พัก ตอนตี 5:45นะคะ ก็มาถึงสนามบิน ประมาณ6โมงนิดๆนะคะ เพราะว่าที่พักกับสนามบินห่างกันแค่ไม่เกิน 10 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เข้าสนามบิน gate ที่ 2 ก่อนเข้าไปตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็เช็คอินตามปกตินะคะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเช็คตารางว่า flight บินของเราเนี่ยนะคะ จะ สายการบินที่เราจะบินเนี่ย อยู่เคาน์เตอร์ไหนนะคะ ก็ โดยมากนะคะ ถ้าเราบินไปฟินแลนด์เราก็จะบินด้วยสายการบินฟินแอร์นะคะ แล้วก็สายการบินฟินแอร์เนี่ยก็มักจะอยู่ที่เคาน์เตอร์ G นะคะ เราเช็คอินออนไลน์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราแค่โหลดกระเป๋าเท่านั้นเองนะคะ อย่างอื่นไม่ต้องทำแล้วนะคะ เพราะเราเช็คอินแล้ว เราเช็คอินออนไลน์มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราเข้าไปที่ baggage drop ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอboarding pass ของเรานะคะ เนื่องจากว่าคราวที่แล้วนะคะตม.ฟินแลนด์ลืมสแตมป์ให้เราค่ะ มีเรื่องตื่นเต้นแล้วนะ ลืมสแตมป์ขาออกให้เรานะคะ ทางสายการบินก็น่ารักมากค่ะ เขาก็เลย ติดต่อตม.ฟินไว้ให้เราก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าตอนเราเข้าไปเนี่ย จะได้ไม่มีปัญหาตรงimmigration passport control check ตรงที่ฟินแลนด์นะคะ ตรงตม.ฟินแลนด์นะคะ ก็ประสานงานล่วงหน้าไปให้เราก่อน ได้มาแล้วนะคะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปที่ช่องตรวจคนเข้าเมืองกันนะคะ จะต้องสแกนกระเป๋าอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ ทีนี้เนี่ยประเด็นคือเราจะไม่สามารถถ่ายภาพอะไรในนั้นได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าคร่าวๆว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างเนาะโอเคค่ะ เช็คอินเสร็จแล้วนะคะ โหลดกระเป๋าเสร็จแล้วก็ต้องมาตรงจุดนี้นะคะ ผู้โดยสาร ขาออกระหว่างประเทศนะคะ ก็จะมีจุดเช็คเอกสารตรงนั้น แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็จะเป็นจุดสแกนกระเป๋านะคะ แล้วก็ ตรวจ สิ่งของเหมือนบินในประเทศนะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะมีจุดที่เราจะต้องสแตมป์พาสปอร์ตขาออกประเทศไทยออกไปนะคะ โอเค เนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วอะ <laughs> ดูสิซื้อน้ำก่อนนะแป๊บนึง มีอะไรให้เรากินบ้าง เอเวียง เย้ <laughs> จะชอบดื่มน้ำเอเวียงมาก เพราะว่า เวลาไม่รู้นะ ดื่มยี่ห้ออื่นมันก็ดื่มเนี้ยแล้วมันรู้สึกสดชื่นนะ โอเค อย่างอื่นคงไม่เอาอะไร เสร็จปุ๊บเราก็จะเลือก 46 นะคะ ก็กด เลือกตรงนี้ โอเค ได้น้ำดื่มแล้วจ้ะ รอดแล้วเรา อูดชอบกินน้ำเนาะ โอเคค่ะ เรามาถึงทางไปเกต G1 ถึง 5 แล้วนะคะ เราก็ Finnair gate G3 หรือ G3 นั่นเองนะคะ เขาเรียกเราแล้วไป ขอน้ำแข็งก็ได้น้ำแข็งด้วยนะ เสิร์ฟก่อนลงจากเครื่องนะคะ อีกไม่ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งเราก็จะถึงเฮลซิงกิแล้วนะคะ แน่แน่ น่ากินเวอร์ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลัง landing ลงสู่สนามบินวันตาเฮลซิงกิแล้วนะคะ เมื่อถึงสนามบินแล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปนะคะว่าเวลาเข้าสู่สนามบินเฮลซิงกิแล้วตอนนี้มีขั้นตอนและวิธีการอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไป อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ Pitchii Delight ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ